ครับ วันนี้มาพบกับช่องเสี่ยสอง FC อีกแล้วครับ วันนี้เราก็จะไปซื้อหมูย่างหน้าโรงงานกันครับ วันนี้ หมูย่าง คอหมูย่างอร่อยครับ หน้าโรงงานเราก็มีคอหมูย่างนะฮะ มีมาทุกวัน ทุก 5 โมงครึ่งนะครับ เอามาดูพ่อค้า เราดูหน้าตาพ่อค้าหมูย่างครับวันนี้ มีมาทุกวันนะครับ หน้าบริษัทแอปโก้ 5 โมงครึ่งทุกวัน ใครสนใจก็มาเลือกได้เลย หมูย่างเจ้านี้ถูกและอร่อย มีที่นี่ที่เดียวครับ ขออนุญาตพ่อค้าให้เด้อ โปรโมทพ่อค้า โปรโมทพ่อค้ากันเนี่ย เฮ็ดคลิป อัดคลิปครับผม
อัดคลิปไปอย่างที่ติ๊กต็อก
เฮ็ดเพจครับ ลงเพจเฟซบุ๊กครับผม คอหมูย่างครับ เบิ่งนะครับ เนื้อใหม่ๆ ครับ สดๆ หมักสูตรของเพิ่นครับ ลิ้นมีบ่เอายังครับ
บ่ บ่
เอาจองลิ้น ลิ้นน้อย ลิ้นใหญ่จักบาท
ส่ำกันนั่นล่ะ
น้อย เอาใหญ่ได้อสั่น จองอันใหญ่
เอา บ่ สองอันบ่
สองอันจักบาท
สองอัน 70
สองอัน 70 มีเงินมี 150 เอา 70 ก็จัดไป พ่อค้าอยากขาย
ไลฟ์สดกับปีนี่แหละ
ฮะ
ไลฟ์สดกับปีพ่อค้านี่ไง
นี่อะไร
ปีพ่อค้าตัวน้อยไลฟ์สด
โอ้ย ลงคลิปไปซื้อไว้จะอัดลงเพจ
เพจที่ไหน
เพจเฟซบุ๊กนี่แหละครับ 70 80 ไม้ละ 10 มันมาครับเนี่ย
แม่น
90 เอา 100 แล้ว เอาละ
ข้าวเหนียว
ข้าวเหนียว หนึ่ง สอง สาม สี่ สี่ห่อหก 30 บาท เอา 30 บาทครับ เอาวิธีการสับของเพิ่นนะครับนะ อร่อยและถูกครับเจ้านี้ รับประกัน หน้าบริษัทแอปโก้นะครับ ถนนเส้นหนองน้ำซากนะครับ เส้นนี้หนองน้ำซาก ประมาณ 5 โมงครึ่งนี่มารอที่หน้าบริษัทได้เลย ถนนเส้นนี้นะครับ ขอบคุณพ่อค้าด้วยครับ ให้อัดคลิป อุดหนุนจนฮู้จักกันหมดแล้วครับพี่น้องเอ้ย แซ่บครับเจ้านั้น น้ำจิ้มก็แซ่บครับเจ้านี่ ถูกใจลดแถม แถมต่างหากครับ รับประกัน อันนี้มา โอ้ เบิ่งเราย่างครับ เนื้อหมูเราจะแซ่บยังไง ลองครับ โอ้ หมูนี่มันได้สุก สาวทุกนี่กรอบได้เลยนะครับ เอาแค่นี้นะครับ นี่ เอาชมคลิปไปเรื่อยๆ ผมจะลงคลิปไปเรื่อย ผมผู้ใดมักคลิปผมก็กดติดตามไม่ได้ครับ กดติดตามแน่ มีคลิปดีๆมาให้เบิ่งตลอด ขอบคุณครับ ไปแล้วครับ บ๊ายบาย